ครับสำหรับแอป Logistic นะครับ ให้ท่านเปิดตัว นี้นะครับ แอปที่ชื่อ AppSheet นะครับ กดเปิดขึ้นมาเนาะมันจะให้ล็อกอินนะครับ ซึ่งล็อกอินผ่าน Google นะครับ ท่านสามารถล็อกอินผ่าน Google ได้นะครับ หรือว่าอย่างอื่นนะครับ เป็น Apple ก็ล็อกอินผ่าน Apple ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินผ่าน Google ก่อนนะครับ ก็ทำการล็อกอินเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ตัวแอปเนี่ยผมก็จะ เอาแอปเนี่ยโคลนไปที่ เครื่องของท่านนะครับ มันก็จะเปิดมาก็เจอ จะก็จะเจอแอปแบบเดียวกันนะครับ ทีนี้ วิธีการใช้งานนะครับ เป็นเมนูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างมา เป็นตามคอนเซปต์ Software โดยทั่วไปนะครับหรือแอปโดยทั่วไป ด้านซ้ายล่างครับมีคำว่า new order เนาะ กด new order นะครับ เวลาเรามี การขนส่ง นะครับ สมมุติเราจะให้ส่งจากกรุงเทพไประยองนะครับ ใหม่เลยกด new order เนี่ยครับ แล้วกดกด customer ไอ ดี นะครับ สามารถกด new ได้นะครับ คือเป็นชื่อใหม่อีเมลใหม่เลยก็ได้ เป็นลูกค้าคนใหม่ทำได้นะครับ แต่ของผมนะครับ สมมุติผมลองกด new ให้ดูครับ เนี่ยครับ มันจะพอกด new มันจะให้ใส่อีเมล เบอร์โทร และที่อยู่นะครับ กด save มันก็จะเด้งกลับมาตรงนี้ครับ สมมุติผม สร้างใหม่เป็น user ห้า นะครับ detail ก็คือรายละเอียดใส่รายละเอียดลงไปแล้วกด save นะครับ สมมุติผมใส่เป็น เอ บี ซี นะครับ รายละเอียดก็อาจจะเป็นแบบว่า คนนี้ต้องจัดส่งถึงที่อยู่หรือมี remark หรือว่ามีอะไรที่เป็น เพิ่มเติมใส่เข้าไปได้นะครับ กด save ครับอ่ะมันจะเป็นมันจะเพิ่มมาสุดท้ายได้เห็นไหมครับสีฟ้าๆทีนี้เนี่ยมันแถบจากเดิมเนี่ยเรากด new order ด้านซ้ายล่างใช่ไหมครับเมนูจะถูกกระเถิบมาที่ order ordered นะครับ ก็คืออันที่สองนะครับ เนี่ยครับทำการใส่เรียบร้อยแล้วครับว่าจะมี ลูกค้าออเดอร์แล้วจะต้องไปส่งจัดเก็บที่ปลายทางของ user ห้า ทีนี้เนี่ยแอปตัวนี้นะครับ เราสามารถให้ คนที่อยู่ปลายทางคนรถถือไว้ก็ได้นะครับ แอปเดียวกันนะครับ ลิงก์เชื่อมโยงมาณจุดเดียวกันได้นะครับ ก็สมมติ สมมุติอันนี้เราเป็นเจ้าของเนาะเรามากดดูเนี่ยครับ customer address ของคนนี้ user ห้าเนี่ยเขาอยู่ที่สวนเสรีไทยเปิดผมไปวิ่งอะเนาะนะครับ อันนี้ status นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับว่า เคสเนี้ยเราออเดอร์ไปแล้วกำลัง ถูกถูก ship ไปแล้ว หรือว่าถูกส่งเรียบร้อยแล้วมี สาม สถานะนะครับออเดอร์เรียบร้อย นะครับ อันนี้ อันนี้ออเดอร์เรียบร้อย อันนี้ถูก ship แล้วแต่ยังไม่ถึงนะ ถึงแล้วต้องเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ เราสามารถกด delivery photo ได้ สมมุติเขาส่งถึง คือเราต้องบอกว่า status ต่างๆครับ เราสามารถถ่ายรูปส่งไปได้นะ มีกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ กดกล้องถ่ายรูปเนาะ เนี่ยครับ สามารถ take a photo หรือกดเลือกภาพจากที่อยู่ในในมือถือท่านก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตกดนะครับอ่าผมขอกดเป็นเจ้ากล่องตัวนี้เนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ อ่า นะครับ มันจะถูกเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ user ห้า เราถูกจัดส่งนะครับ อ่าขอโทษทีครับ โอเค อ่านะครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนสถานะว่า เออ อันนี้เคสนี้ส่งไปแล้วก็เราก็กดเปลี่ยนนะครับ แล้วกด save มันก็จะถูกมาอยู่ในสถานะตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอ บี ซี เมื่อกี้ครับที่เราตั้งเป็น เอ บี ซี เจ้านี้นะครับ ก็จริงๆจะใส่เป็นชื่อลูกค้าก็ได้ครับ ตรง detail รายละเอียดตอนแรกอะครับ อ่ะ เนี่ยไปส่งที่สวนสาธารณะเสรีไทยนะครับ อ่ะ สมมุติคนขับรถก็กำลังดูครับ อ๋อ ไปส่งที่นี่ เราเขาสามารถกดดูได้ครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะ แล้วกดหมุดแผนที่ได้ เขาก็จะดูถ้าปักหมุด อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ เขาก็จะอ่านข้อมูลได้นะครับ อ่า ทีนี้หลังจากนั้นครับ โทษทีครับ ขออนุญาตกลับมา อันนี้เป็นในส่วนของ shipped นะครับ สมมุติอ่ะไปคนรถส่งเสร็จแล้ว อ่ะเขาก็มากดตรงนี้ครับ edit ขวาล่าง เนี่ยครับ ขวาล่างนะครับ โทษทีครับ ขออนุญาตย้อนของคนรถนะครับ กดตรง เอ บี ซี เนาะ เนี่ยครับ แผนที่นะเขากดรูปปากกาดินสอด้านขวา กดเสร็จปั๊บ เปลี่ยนสถานะเป็น delivered คือส่งแล้ว แล้วก็กด save แค่นี้ครับ แล้วเราเขาลองมาดูครับ shipped เนี่ย ก็จะไม่มีครับ เหลือแค่คาราเมลสองกล่องนะครับ ลองมาดู delivered นะครับ ก็คือขวาสุดนะครับ นี่ครับ เอ บี ซี ส่งเรียบร้อยแล้วครับ เราเป็นเจ้าของเราก็จะรู้ว่า อ๋อ เนี่ยสินค้ามีการส่งเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองครับ แล้วก็มีปุ่ม search ด้านขวาบนให้ด้วยนะครับ อันนี้ยังพัฒนามาแต่ว่ายังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆครับนะครับ อยู่กับผมไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ